อ่ะคันนี้เราอยู่กันบน Commuter หน้ายาวนะครับผมนะแต่ง VIP เต็มลำเกียร์ออโต้ย้ำว่า VIP เต็มลำยังไงดู โคมไฟเครื่องทรงเครื่องเสียงทุกอย่างมาเต็มระบบนะครับคันนี้และรู้ว่าไมล์เท่าไหร่ไมล์50,000ฟังไม่ผิดครับไมล์50,000เท่านั้นครับลูกค้านี่เจ้าของมือเดียวเอาไปแต่ง V เต็มลำนี่ แต่เครื่องร่างดีอะชอบมันไม่โยนเบรกก็ไม่หน่วงมากนะโอเคอยู่และวิสัยทัศน์แม่งดีมากตอนยาวแม่งนึกว่าขับรถบรรทุกแต่ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมรถบรรทุกแม่งไม่มีกระจกไอ้ตรงนี้เว้ยมองมุมอับตรงนี้นะตรงนี้มันมองทะลุได้มันเลยโป่งไงถ้าตรงนี้ไม่มีปุ๊บทึบเลยอ่ะอึดอัดถูกไหมโอเคมาต่อกันในส่วนของตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับผมนะอันนี้ผมแจ้งไปแล้วนะว่าไมล์แค่ 50,000 โลนะทุกอย่างแม่งใหม่กิฟเลยดูอย่างนี้พวงมาลัยนะครับเห็นไหมไม่มีเงาเรียกว่ายังจับด้านๆถนัดมืออยู่นะผมนะพวงมาลัยเป็น3ก้านแล้วก็เป็นโลโก้ของ Toyota จอเป็นจอ touch screen นะครับผมนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยตอนนี้มีติดตั้งเครื่องเสียงมาให้ครับผมซับวูเฟอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นไฟ control จากด้านหลังนะปิดก่อนปิดก่อนถ้าปิดจะเป็นประมาณนี้นะลูกค้าผมปิดได้ทุกจุดเลยนะเราเลือกโซนที่จะเปิดไฟได้เปิดแต่หลังคาเบาหรือว่าจะเปิดไล่ระดับขึ้นมาแล้วแต่เราลูกค้านะเราต้องการ feel ไหนนะครับเบาะทุกที่นั่งนะบอกเลยว่า11ที่นั่งเนี่ยเป็นหัวมิกกี้หมดเลยครับผมนะข้างหน้าก็ถามว่าเบาะใหม่ใหม่แล้วเดี๋ยวลูกค้าดูเราคงจะเข็บไม่ล้มนะทุกอย่างใหม่กิฟเลยฮะสภาพโดยรวมกิฟและย้ำเลยว่าใหม่แค่ 50,000 โลนะไปดูหน้าตาก่อนแล้วค่อยไปห้องโดยสารข้างหลัง Toyota Commuter หน้ายาวแต่ง V เกียร์ออโต้ย้ำว่าไมล์แค่ 50,000 โล ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตมาเต็มครับผมนี่เห็นไหมสปาร์ตออโต้พาร์ทนะแล้วลูกค้ามาดูยางมิชลิน 4 เส้นมาในซีรีส์23565 ขอบ 16 นะครับผมนะยางมิชลินยางดีมีเกรดนะไฟหน้าใสๆไม่เคยแตกแล้วลูกค้าดูนี่ความเดิมก่อนก่อนจะไปดูความสวยไปดูความเดิมก่อนสติกเกอร์ mark เนี่ย mark ซีลเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมมันเป็นการซีลการตรวจของทางศูนย์เขานะครับเห็นไหมและข้างในก็แต่งไฟทุกอย่างบอกเลยว่าไม่เชยนะครับผมเครื่องทรงเครื่องเสียงก็มาเต็มเหมือนกันและที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะ4แถว11ที่นั่งนะแล้วลูกค้าดูนั่งสบายทุกที่นั่งอ่ะแม่งหัวมิกกี้นอนอ่ะสบายอ่ะวันหนึ่งข้างหลังต่อครับผมนะไฟแท้เดิมๆครับผมนะปีใหม่ต้องเป็นขี้ปลาเรียบร้อยนะจ๊ะนะข้างหลังก็ดูเลยนะสเกิร์ตรอบคันนะ Smart Edition ท่อคู่แต่มันแค่ท่อแต่งหล่อเฉยๆนะผมบอกก่อนข้างหลังเครื่องทรงเครื่องเสียงมาเห็นไหมอันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสใครสนใจดูกันจริงเข้ามาได้เลยครับผมนะที่กฤษฎากู๊ดคาร์พอรถที่ดีจอดอยู่ที่นี่แล้วครับ